ความสำคัญของสังคม การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกัน สาเหตุที่มนุษย์อยู่ร่วมกันเป็นสังคม เพราะมนุษย์ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์สังคม มีการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม และมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน โดยมีสาเหตุดังนี้ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เนื่องจากมนุษย์มีช่วงเวลาเป็นวัยทารก และวัยเด็ก ซึ่งต้องพึ่งพาและเป็นภาระของพ่อแม่ยาวนานกว่าสัตว์อื่นๆ จึงทำให้มนุษย์มีความสัมพันธ์ต่อกันเป็นระบบครอบครัว และขยายสัมพันธ์ต่อเพื่อนบ้าน เพื่อนที่ทำงาน และเป็นสังคมชุมชนในที่สุด การดำเนินชีวิตโดยแบ่งงานตามความถนัด เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานในการดำรงชีวิต เนื่องจากมนุษย์มีสติปัญญาสูงกว่าสัตว์อื่นๆ จึงพยายามควบคุมธรรมชาติ และนำธรรมชาติมาใช้ตอบสนองความต้องการพื้นฐานในการดำรงชีวิตของตน เช่น การผลิตอาหาร การสร้างที่อยู่อาศัย แต่มนุษย์ไม่สามารถทำเพียงคนเดียวได้ทั้งหมด จึงจำเป็นต้องอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นสังคม และแบ่งงานกันตามความถนัด สังคมได้รับการตอบสนองความต้องการทางชีวภาพ และความต้องการทางด้านสังคมจิตวิทยา หมายถึง ความต้องการในสิ่งจำเป็นแก่การอยู่รอดของมนุษย์ เช่น ความต้องการอาหาร หายใจด้วยอากาศบริสุทธิ์ มีที่พักอาศัยที่ปลอดภัย การได้รับความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ และได้รับการยอมรับจากผู้อื่น เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นผลทำให้มนุษย์ไม่อาจอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังได้ จึงต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคม การถ่ายทอดทางวัฒนธรรมให้แก่คนรุ่นหลัง เนื่องจากมนุษย์ได้สร้างสรรค์วัฒนธรรมความเจริญในรูปแบบต่างๆ ต่อเนื่องมาหลายชั่วอายุคน เพื่อความสุข ความสบาย และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการดำเนินชีวิต ได้แก่ สิ่งประดิษฐ์ ประเพณี ศาสนา และศิลปะต่างๆ รวมทั้งการจัดระเบียบทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองการปกครอง ดังนั้น เพื่อมิให้วัฒนธรรมดังกล่าวต้องสูญหายลบเลือนไป มนุษย์จึงจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันเป็นสังคม เพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมต่างๆ ที่ได้สั่งสมมาให้แก่คนรุ่นหลัง และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของสังคมสืบไป